แต่หลายคนยืนยันว่าอร่อยครับ
มาดูลูกชิ้นเจ้านี้นะครับ ผ่านทีไรก็ต้องแวะซื้อทุกครั้งนะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงบริเวณซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตรงหน้าค่ายอสนะครับ ถ้ามาจากตัวเมืองนะครับ เลยสนามมานะครับ ก็จะเห็นซุ้มนะครับ ก็ร้านขายตรงซุ้มเลยฮะง่ายๆตรงนั้นเลยฮะก็จะเห็นรถจอดเรียงกันนะครับ รอคิวซื้อนะครับ เด็ดที่ลูกชิ้นนะครับ เป็นเนื้อหมูนะครับ ก็มีส่วนผสมที่ลงตัวนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มที่นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับ ถึงจะเป็นน้ำจิ้มพริกเผาก็ตามนะครับ แต่ความอร่อยนี่แตกต่าง อยากให้มาลองดูครับร้านนี้ครับ ก็หลายรอบแล้วครับ แวะซื้อครับ
โอ้โหหมุนนะครับเยอะๆเลยครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
110 บาท
อร่อยครับ ต้องลองดูครับ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์อีกเจ้าหนึ่งนะครับ